กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ชอบสระผม และด้วยเหตุนั้นเธอจึงเป็นเหา เหามีการเพิ่มจำนวนขึ้น พวกมันจึงต้องการหาที่อยู่ใหม่ เหาสามารถติดต่อได้หลายวิธี ทั้งการใช้หมวกร่วมกัน การใช้หวีร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกัน และด้วยเหตุนั้น เหาจึงได้แพร่ไปสู่หัวของเพื่อนๆคนอื่น หลังจากนั้นเด็กๆก็เริ่มมีอาการคันหัว พวกเธอจึงพยายามหาวิธีการรักษา และแล้วก็ถึงเวลาของซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ของน้องๆมาแล้ว ไม่ต้องกลัว วันนี้พี่จะมาช่วยน้องๆเอง พี่ขอแนะนำสี่วิธีกำจัดเหา อย่างแรกคือแชมพูหวีเสนียด ครีมหมักผม และสูตรธรรมชาติอย่างใบน้อยนา หลังจากนั้นเด็กๆก็ได้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ซูเปอร์ฮีโร่แนะนำมา และสุดท้ายเด็กก็สามารถกำจัดเหาได้ เด็กๆต่างก็ดีใจที่เหาได้ถูกกำจัด
ถ้าพวกเด็กๆยังไม่ยอมสระผม ข้าจะกลับมาอีก
จบแล้ว เย้